เอ็ม ดิสทริค จัดงาน เอ็ม ดิสทริค ไทยหรรษามหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ปล่อยขบวนรถแห่สุดยิ่งใหญ่สาดความสนุกจัดเต็ม งานนี้จัดใหญ่รับสงกรานต์ปีใหม่ไทยกันค่ะ ล่าสุด เอ็ม ดิสทริค โดยศูนย์การค้า เอ็มโพเรียม เอ็ม ควอเทีย และ เอ็ม สเฟียร์ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และภาคเอกชนค่ะ จัดงาน เอ็ม ดิสทริค ไทยหรรษามหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบห้า ในงานมีการจัดพิธีปล่อยขบวนรถแห่ไทยหรรษามหาสงกรานต์ โดยมีคุณสุภลักษณ์อัมพุทธผู้บริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปและ เอ็ม ดิสทริค ค่ะ คุณอาชวันกงกนันรองผู้อำนวยการภูมิภาคการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมในพิธีค่ะ โดยขบวนรถแห่ได้จัดตกแต่งอย่างสวยงาม สื่อให้เห็นอัตลักษณ์ความเป็นไทยกันค่ะ พร้อมมัสคอตช้างนางสงกรานต์ขบวนกลองยาว ขบวนแห่ค่ะจะแล่นผ่านถนนสายสำคัญในกรุงเทพมหานคร นอกจากขบวนรถแห่ที่พร้อมสาดความสนุกจัดเต็มทั่วกรุงเทพมหานครแล้ว ยังมีกิจกรรมความสนุกความบันเทิงจากศิลปินค่ะ ที่มาร่วมสาดความสุขรับสงกรานต์รวมถึงกิจกรรมเล่นเกมงานวัดหนูน้อยเทพีสงกรานต์พร้อมช็อปชิมของอร่อย โดยงานจะจัดถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ ณ อุทยานเบญจสิริ และยังได้เนรมิตอุโมงค์น้ำความยาวกว่า ห้าสิบ เมตร พร้อมแสงสีเสียงจากดีเจชั้นนำ บริเวณหน้าศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ค่ะ ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้ รวมถึงกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดเดือนเมษายนนี้กันค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะ ที่จะปักหมุดมาสาดความชุ่มฉ่ำรับสงกรานต์กันที่ เอ็ม ดิสทริค กันค่ะ